เมรีคัมภีร์แฉนิสัยเอมมี่ตอนอยู่ด้วยกันล่าสุดฝ่ายชายมีคนใหม่แล้ว เมรีคัมภีร์แฉนิสัยเอมมี่ตอนอยู่ด้วยกัน ล่าสุดฝ่ายชายนั้นได้มีคนใหม่แล้ว แล้วก็ยังคงน่าจับตาอยู่ตลอดเวลาสำหรับมหากาพย์แฉแหลกแอมมี่เดอะบอททอมบลูหรือว่าแอมมี่ชัยอมรหลังจากที่เมรีคัมภีร์ลูกสาวของปูพงษ์สิทธิ์ได้ออกมาโต้กลับฝ่ายชายอย่างสุดทน หลังจากที่ฝ่ายชายอ้างถึง 3 สาเหตุที่เลิกกัน เพราะเมรีไปข่มขู่ถึงลูกสาวของฝ่ายชาย โดยในช่วงตอนหนึ่งที่เมรีคัมภีร์ได้พูดช่วงหนึ่งถึงนิสัยของเอมี่ว่าเขาเปลี่ยนร่างไปเปลี่ยนร่างมาไม่แปลกใจถ้ามึงจะจำไม่ได้เพราะร่างผีมึงก็คือแบบก็เดาเอาเองว่าร่างนั้นมันมาจากอะไรมันเกิดจากอะไร แล้วจุดๆอดทนกับอะไรแบบนี้ แล้วจุดๆพยายามจะไม่พูดเรื่องนี้แล้วไง ที่เขาไล่ให้เมย์ไปอัลตราซาวด์หายไปพร้อมกับข้อความที่บอกว่าจะให้เมย์ตั้งท้อง9 เดือนแล้วจะรับไปเลี้ยง เมย์ก็โอเค give up กับมันแล้วเพราะจุดๆไม่ยุ่งกับมึงจุดๆไม่เอามึงเป็นพ่อของลูกแล้ว แต่มันก็เกิดเหตุหนึ่งว่าเมย์ไปสาวแล้วหมอเขาก็แบบอาจจะต้องใช้เลือดพ่อนะคะ ซึ่งเมย์ก็งงไม่ได้มีความรู้ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไรเกี่ยวกับทาลัสซีเมีย เลือดพ่อก็ไม่ต้องใช้เมย์ก็โอเค ห่วงยอมแบกหน้าไปขอมึงก็ได้ ฝากน้องฝากใครไปติดต่อเขาว่าช่วยหน่อยได้ไหม แค่มาให้เลือดหน่อย เห็นแล้วมึงเปิดตัวคนใหม่ไม่ได้ให้มึงกลับมาคบกับมึงจะเอามันมาด้วยก็ได้ไม่ต้องคุยกัน มึงมาแค่ให้เลือดให้ทำหน้าที่พ่อเพราะติดต่อไปเพื่อลูกจะไม่เอาเงินมึงสักบาทเลย ถ้าวันข้างหน้าโอเคว่ากัน ค่าทงค่าเทอม แต่ณตอนนี้จะไม่ขอเงินมึง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทำหน้าที่พ่อเพื่อลูกมาให้นิดหนึ่งก็ได้ ทางนี้เมรีก็ยังได้เล่าต่ออีกว่า ตอนที่คบกันเมย์ไม่เคยปล่อยให้เขาต้องลำบากคนเดียว ไม่เคยปล่อยให้มันทุกข์หรือร้องไห้คนเดียว หรือถ้าเมย์เห็นมันร้องไห้เมย์ออกมาอยู่ แล้วง่วงแค่ไหนแต่มันมาปลุกเมย์เมย์ก็ลุกให้ ต้องการเมย์เมย์อยู่ด้วยตลอดไม่เคยทิ้ง วันนี้มึงทิ้งให้จุดๆต้องมาแบกอะไรตรงนี้คนเดียว ในวันที่แบบไม่สามารถบอกใครได้ เรื่องใหญ่ที่สุดและใหม่มากๆสำหรับเมย์ เมย์ต้องแบกคนเดียว เมย์เครียด เมย์กลัว เมย์คิดไม่ออก ตัดสินใจไม่ถูก เมย์อยู่คนเดียว เมย์กลัวมากสุดท้ายก็แบบแม่งมาอะไร อย่างนี้ใส่เมย์